สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเกม Shadow of the Dead Shadow of Death ครับ และนี่เขามีกิจกรรมพิเศษคือให้โค้ดของขวัญมานะ มาดูกันครับ กดไปที่รหัสของขวัญ อย่าลืมนะ ตัวเล็กตัวใหญ่ ต้องเอาให้ตรงนะครับ อันนี้รหัสแรกครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เอาให้เอาให้ตรงนะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจคริสตัลและวิญญาณครับ อันนี้จะได้คริสตัลแล้วก็จิตวิญญาณครับ อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะ มันก็เลยจะไม่ขึ้นแล้วนะ อันต่อไป อันนี้จะให้ปีกหายากกับเครื่องประดับหนึ่งชิ้นครับ อันนี้ก็ใช้ไปแล้วอีกเช่นเคย ใช้ไม่ได้แล้วของผมใช้ไม่ได้แล้ว แล้วก็รหัสนะฮะ มีอายุหนึ่งสัปดาห์นะครับ ในการเก็บ ถ้าเกินแล้วใช้ไม่ได้ และที่สำคัญเลยเขามีเงื่อนไขว่ารหัสของขวัญเนี่ยเฉพาะเวอร์ชัน Pay หรือว่า Pay Version หรือว่าเวอร์ชันที่ซื้อเสียตังค์อะนะครับ เวอร์ชันที่จ่ายเงินซื้อเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันฟรีที่เขาลดราคาศูนย์บาทใช้ได้ไหมนะครับ เพราะว่ามันเขียนหมายเหตุไว้ชัดเจนว่า Pay Version เท่านั้นนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับ มาดูกันว่าได้อะไรมา นี่ครับปีกหายาก ส่วนถ้าจำไม่ผิดคริสตัลน่าจะเป็นอันนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ได้จิตวิญญาณของคริสตัลมาด้วยครับ เอาไปใช้กันเลยนะ รีบๆหน่อยนะ แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น สำหรับวันนี้ ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติม จะอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ